สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Biruoh จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเซฟไฟล์ EPS สำหรับส่งขายบน Microstock และข้อจำกัดของการใช้เครื่องมือต่างๆ สิ่งสำคัญสิ่งแรกก็คือการตั้งค่า Document โดยใช้หน่วยเป็น Point ความละเอียดที่ เจ็ดสิบสอง ดี พี ไอ เครื่องมือที่เราไม่สามารถใช้ได้ก็จะมี Fill Tool Transparency Tool ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือสำหรับใส่สี Gradient ในส่วนของหน้าต่าง Color เราไม่สามารถปรับค่า Opacity ได้ ถัดมาในหน้าต่าง Layers เราไม่สามารถปรับค่า Opacity และ Blending Mode ได้ ในส่วนของ Brush เราสามารถเลือกใช้ได้เฉพาะ Solid Brush เท่านั้นค่ะ เราไม่สามารถใช้ Effect และ Style ได้ ต่อมาเราจะมาดูวิธีการ Export ไฟล์ EPS กันนะคะ โดยให้เราไปที่เมนูไฟล์ Export ให้เราเลือกไปที่แท็บ EPS และเช็คดูว่า Raster ดี พี ไอ เป็น เจ็ดสิบสอง Postscript Level เป็น สอง จากนั้นให้เราเลือกที่ More โดยที่ file Format เป็น EPS Rasterize ให้เลือกเป็น Nothing จากนั้นให้เลือก Use Document Resolution Postscript Level ให้เลือกเป็น สอง นะคะ เราสามารถเซฟตั้งค่านี้ไว้ใช้ในงานต่อไปได้ โดยให้เราเลือกไปที่ Manage Preset จากนั้นให้เลือก Create Preset และตั้งค่า Preset ของเราโดย Biruoh จะตั้งว่า Vector Stock และกดโอเค ให้เราปิดหน้าต่างตั้งค่าออกไป สำหรับการเซฟไฟล์ EPS ในครั้งหน้า เราสามารถเลือก Preset เป็น Vector Stock ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นี้ได้ ซึ่งตอนนี้ Preset จะยังไม่ขึ้นมาให้เราปิดหน้าต่าง และไปที่ไฟล์ Export ใหม่อีกรอบ ทีนี้เราก็เห็น Preset Vector Stock ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือกด Export และเซฟลงบนเครื่องเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ